สไตล์ทำงานเศรษฐานะครับเสียงกรี๊ดเริ่มมาก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้อย่างน้อยสิ่งที่เราได้เห็นก็คือพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำแล้วคุณเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 เมื่อได้รับการโปรดเกล้าคุณเศรษฐาก็ได้แสดงนะครับการทำงานทันทีนะครับก็ออก action ในการทำงานในมุมต่างๆ ก็เป็นสิ่งที่ดีอย่างที่บอกว่าวันนี้ ทุกอย่างนะครับมันก็คงจะต้องพิสูจน์กันด้วยผลงานนะครับพิสูจน์กันด้วยสิ่งที่เห็นอย่างที่ผมบอกว่าวันนี้เองคุณเศรษฐาทวีสินเองนะครับมีต้นทุนนะครับที่ติดลบนั่นก็คือการที่ไม่รักษาคำพูดตบัดสัตย์และหักหลังประชาชน ซึ่งแน่นอนครับว่าการที่ไม่รักษาคำพูดเนี่ยนะครับคนทุกคนย่อมไม่เชื่อมั่นและไม่เชื่อใจอยู่แล้วไม่ว่าคุณจะพูดอะไรมีทางเดียวที่คุณจะทำให้เห็นได้ว่าคุณตั้งใจและลงมือทำจริงๆเพื่อที่จะลบคำที่ผ่านมาได้แต่ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้นะครับเรื่องที่นะครับไม่รักษาคำพูดนะครับตบัดสัตว์หักหลังประชาชนเนี่ยในไงก็แล้วแต่เนี่ยนะครับประชาชนหลายคนคงจะนะครับคงจะเชื่อมั่น คงจะเชื่อมั่นคนแบบนี้ไม่ได้สำหรับผมผมบอกเลยนะคนอื่นอาจจะเชื่อมั่นคิดว่าแต่สำหรับผมผมบอกเลยว่าผมไม่เชื่อมั่นคนแบบนี้เนื่องจากว่าคนเราถ้าไม่รักษาคำพูดแล้วมันจะทำอย่างอื่นได้ไงแค่คำพูดของตัวเองยังรักษาไม่ได้แต่ก็ที่แน่นอนครับว่าเมื่อคุณเข้าไปเป็นนายกรัฐมนตรีคุณก็ต้องทำงานให้เห็นสร้างผลงานให้เห็นว่าวันนี้คุณเข้ามาแล้วทำเพื่อประเทศชาติประชาชนจริงๆคุณไม่ได้เป็นคนแบบที่ไม่รักษาคำพูด 100% แต่การที่คุณไม่ได้รักษาคำพูดนั้นเพราะมีเหตุผลนะครับแต่ถามว่าเหตุผลที่จะไม่รักษาคำพูดอ่ะ มันจะหักล้างกับการทำงานแบบนี้ได้เหรอและถามว่าวันนี้ถ้าเกิดว่าคนที่เอ้ยทำงานดีทำให้เศรษฐกิจดีทำให้ทุกอย่างดีแต่เป็นคนที่พูดตลบตะแลงไม่รักษาคำพูดนะครับตบัดสัตว์หักหลังประชาชนนะครับโกงกินทุจริตหรือคอร์รัปชันอันนี้ผมยกตัวอย่างสมมุตินะครับว่าวันนี้คนที่ทำให้เศรษฐกิจดีบริหารประเทศดีนะครับแต่มีการโกงกินมีการทุจริตมีการคอร์รัปชันมีการเอื้อประโยชน์ให้กับครอบครัวตัวเองและพี่น้องตัวเองวันนี้นะครับคนไทยรับได้แบบนี้เหรอครับรับได้แบบนี้เหรอครับถามหน่อยนะครับวันนี้ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณจะทำเพื่อประเทศชาติประโยชน์ให้กับประชาชนนะครับในการเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันโกงกินหรือเอื้อประโยชน์ให้กับธุรกิจของตัวเองเอื้อประโยชน์ให้กับพวกพ้องเนี่ยก็ไม่สมควรจะทำด้วยนะครับอันนี้ก็ฝากไว้แต่ก็ยังไงก็ยังเป็นกำลังใจให้นะครับในการทำงานนะครับแต่อย่าให้แต่ถ้าถามว่าจะให้ผมเชื่อใจผมคงเชื่อใจไม่ได้นะครับสไตล์ทำงานเศรษฐาเสียงกรี๊ดเริ่มมานะครับฝ่าสัปดาห์ที่ผ่านมานายกเศรษฐาทวีสินเดินหน้าบุกตะลุยลงพื้นที่เร่งทำงานอย่างเข้มข้น สมกับที่ประกาศเอาไว้ว่าจะทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเน้นปลุกการท่องเที่ยวเพื่อเร่งดึงเม็ดเงินเข้าประเทศไปจนถึงนะครับการลงสัมผัสย่านตลาดการค้ายันชาวประมงคงรู้ดีว่าเป็นหนทางเดียวที่จะกู้ศรัทธาของรัฐบาลเพื่อไทยให้กลับคืนมาหลังถูกโดนโจมตีอย่างหนักในทางการเมือง นี่คือจุดนะนี่คือนำเอาจุดเด่นของตัวนายกเศรษฐาและพรรคเพื่อไทยงัดออกมาใช้เร่งฟื้นฟูเศรษฐกิจดูแลนะครับชีวิตปากท้องของชาวบ้านให้ได้อย่างรวดเร็วที่สุดอีกทั้งในสัปดาห์นี้เมื่อครม.ชุดใหม่นะครับเริ่มเข้าทำงานก็จะได้ทำอย่างเต็มที่คงได้เห็นการเคลื่อนขบวนของรัฐบาลใหม่อย่างคึกคักมากขึ้น ต้องทำงานให้เกิดประโยชน์กับประชาชนจึงจะลบล้างเสียงวิจารณ์ในทางลบได้นะครับแถมเอาเข้าจริงๆการเร่งเครื่องทำงานของนายกเศรษฐาทวีสินในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาถือว่าเข้าตาประชาชนไม่น้อยนะครับการลงพื้นที่ต่างๆก็เริ่มมีเสียงกรี๊ดต้อนรับนะครับจากประชาชนอย่างอื้ออึงบ่งบอกว่าคะแนนนิยมในตัวของนายกนะครับเป็นไปได้ด้วยดีส่วนหนึ่งเพราะเห็นจากการทำงานจริงกระฉับกระเฉงเร่งฟื้นเศรษฐกิจให้ตรงจุดนะครับถ้าหากนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้นำรัฐบาลทำงานอย่างคงเส้นคงวาเช่นนี้ได้ยาวๆรวมถึงสามารถผลักดันนะครับทั้งคณะรัฐมนตรีให้เดินหน้าไปได้ด้วยดีทั้งขบวนนะครับก็น่าจะมีผลดีต่อการกู้ศรัทธาคืนมาได้ ดังที่รู้กันว่าหน้าตาของครม.เศรษฐาหนึ่งโดนวิจารณ์พางสายหน้าจากประชาชนแต่มีแต่อาศัยการทำงานให้เกิดประโยชน์กับประชาชนเท่านั้นจึงจะช่วยให้ภาพนะครับรวมดูดีขึ้นมาได้โดยเฉพาะทางเศรษฐกิจปากท้องของชาวบ้านที่เป็นจุดอ่อนของนายกเศรษฐาและเพื่อไทยจะเป็นการพิสูจน์แนวทางประชาธิปไตยปณีประนอมเน้นดูแลนะครับความเป็นอยู่ของประชาชนจะกลับมาเป็นที่ยอมรับหรือไม่หลังจากกระแสสังคมเน้นไปทางด้านประชาธิปไตยอันแหลมคมแบบก้าวไกลจนทำให้เพื่อไทยติดลบ แบบนี้นะครับที่ทั้งสังคมจับตาเมื่อครม.เศรษฐาหนึ่งผ่านขั้นตอนต่างๆนะครับจนเข้าทำงานการประชุมครม.นัดแรกจะมีมติเรื่องของไฟฟ้าราคาน้ำมันออกมาเป็นที่น่าพอใจของประชาชนแค่ไหนไปจนถึงนะครับโครงการใหญ่ที่ประชาชนรอคอยกันมากกระเป๋าเงินดิจิตอล 10,000 บาทโครงการทั้งหลายทั้งปวงถ้าทำได้แต่ถ้าทำไม่ได้ดีพอเกิดช่องโหว่ช่องว่างเกิดการทุจริตมีหวังนะครับจะได้คะแนนนิยมกลับมาคงยากแน่ๆดังนั้นเรื่องหลักๆนะครับจะต้องทำให้ได้จริงคือรวดเร็วแต่รอบคอบรัดกุมจริงนะครับชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านต้องดีขึ้นจริงๆนี่แหละครับคือเสียงสะท้อนนะครับจากประชาชนแน่นอนครับว่าวันนี้จากการทำงานของนายกนะครับชื่อเศรษฐาทวีสินก็ต้องยอมรับนะครับว่าการลงพื้นที่การลงไปพบปะผู้คนก็ทำให้ผู้คนนะครับได้ชื่นใจแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าต้องดูต่อไปครับว่าผลงานจะออกมาเป็นไงและสิ่งที่ให้นโยบายไว้เนี่ยจะเป็นแค่นโยบายหาเสียงหรือทำได้จริงแน่นอนครับว่าเรื่องนี้ก็คงต้องติดตามนะครับและก็รอโอกาสให้ทำงานอย่างที่ผมบอกว่าผมวิพากษ์วิจารณ์ตามข้อมูลที่เกิดขึ้นวิพากษ์วิจารณ์ตามสถานการณ์ของข่าวทั้งหมดซึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องนี้ก็คงจะต้องติดตามรอดูเพราะว่าถ้าถามบอกว่าวันนี้ ทำงานดีนะครับทำให้เศรษฐกิจปากท้องดี แต่มีการโกงกินทุจริตคอร์รัปชันนะครับเอื้อประโยชน์อันเนี้ยนะครับประชาชนอย่างผมก็ไม่โอเคนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับถ้าถามว่าวันนี้นะครับทำให้ประชาชนดี แต่มีการทุจริตมีการคอร์รัปชันมันก็เท่ากับว่าทำให้ดีแล้วเอาเงินเหล่านี้นะครับไปทุจริตคอร์รัปชันกันหรือเปล่า มีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ